สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวล่างนะครับมาฝากกัน สูตรแต้มรวมสองตัวล่างงวดที่แล้วนี่หลุดนะครับ วันนี้ก็ คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะลงดีไม่ลงดีนะครับแต่ก็มีท่านผู้ชมขอเข้ามานะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะกันนะครับ การตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับลองพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็จะเป็นสองสูตรใหม่นะครับในงวดนี้นะครับสูตรแต้มรวมสองตัวล่าง แต่ส่วนตัวก็มองว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า จับกับตัวเด่นหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็เข้าแต้มนะครับส่วนมาก ก็มองว่าน่าสนใจ ส่วนมันจะเป็นไปตามที่เราคิดระวังหรือไม่ก็ต้องลุ้นนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับงวดแรกก็จะชนกันอยู่สองตัวสี่กับเจ็ด แต้มรวมนะครับสองตัวล่าง ผลรางวัลที่ออกนะครับหกหนึ่งนะครับ แต้มเจ็ด วันต่อมาชนกันสองตัวสองแต้มนะครับสามกับเจ็ดผลรางวัลที่ออกสองหนึ่งนะครับแต้มสาม ชนกันสามตัวสามแต้มหกเจ็ดศูนย์ผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับแต้มหก ชนกันห้ากับแปดนะครับออกสองสามนะครับแต้มห้า ชนกันสามกับหกนะครับผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับ แต้มหก ชนกันห้าหกแปดนะครับผลรางวัลที่ออกห้าศูนย์นะครับ ผลของแต้มรวมก็คือแต้มห้านะครับ ชนกันสามตัวสามแต้มนะครับ เก้าศูนย์สามผลรางวัลที่ออกห้าสี่นะครับแต้มเก้า ชนกันสองตัวสองแต้มนะครับกับผลรางวัลที่ออก สามสองนะครับแต้มห้า อันนี้เป็นสถิติของทั้งสองสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตร ที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกสามงวดนะครับสถิติที่เข้ามานะครับ แต่ที่ทำเป็นตัวอย่างนี้จาก สูตรที่สองที่จะเอามาเทียบชนนะครับ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้เลขสองเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสี่ตัว สอง สาม สี่ ห้าตัวที่สี่ให้บวกสองนะครับหรือว่าเพิ่มสองเป็นเจ็ดนะครับ ผลรางวัลที่ออกหก หนึ่งนะครับแต้มเจ็ด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับออกสอง สามนะครับ สอง หนึ่งนะครับแต้มสาม ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับออกห้า หนึ่งแต้มหก ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับออก สอง สามนะครับแต้มห้า สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับออก ออกห้า หนึ่งนะครับแต้มหก สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับออกห้า ศูนย์นะครับแต้มห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับออกห้า สี่นะครับแต้มเก้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับ เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสี่ตัวตัวสุดท้ายที่สี่ให้บวกสองนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดบวกสองได้สิบเอาตัวท้ายนะครับ กับผลรางวัลที่ออกสาม สองนะครับแต้มห้าเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน สามบวกศูนย์บวกเก้านะครับเป็นสิบสอง ได้เลขสองนะครับตัวแรกเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสาม สี่ ห้า ตัวสุดท้ายนี่ตัวที่สี่นะครับให้บวกสองนะครับเป็นเจ็ด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เมษายนหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวล่าง จะมาไม่มานะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วย หลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้นะครับเทียบชนจากสูตรนี้นะครับเข้ามาทีหลังนะครับสามงวด งวดแรกนะครับ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์กับผลรางวัลที่ออกหก หนึ่งนะครับ แต้มเจ็ด เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับออกสองหนึ่งนะครับแต้มสาม บวกกันแล้วนะครับได้สี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับกับรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับแต้มหก บวกกันแล้วได้เก้านะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มเก้าสองห้าแปดหนึ่ง กับรางวัลที่ออกสองสามนะครับ สองบวกสามเป็นห้านะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มห้า บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์สามหกเก้าสองกับรางวัลที่ออกห้าหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มหก บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับ หกเก้าสองห้าแปดกับรางวัลที่ออกห้าศูนย์นะครับ ห้าบวกศูนย์เป็นห้านะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มห้า บวกกันแล้วได้สิบนะครับ ศูนย์สามหกเก้าสองกับรางวัลที่ออกห้าสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มเก้า ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าได้เลขเก้าเพิ่มไปทีละสามแต้ม ห้าตัวนะครับเก้าสองห้าแปดหนึ่ง กับรางวัลที่ออกสามสอง แต้มห้า เป็นสูตรใหม่นะครับของงวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้เป็นสูตรใหม่ ทั้งสองสูตรนะครับก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรนี้ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ได้เลขสามเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นหก เก้า สอง ห้า หนึ่ง เมษายนหกแปดนะครับ จะมีแต้มไหนมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สองตัวล่างนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลขสองนะครับ เลขสาม เลขสี่ไม่มีมีเลขห้า เลขเจ็ดไม่มีนะครับชนกันอยู่สามตัวสามแต้มนะครับ ชนกันที่ แต้มสอง แต้มสามนะครับแล้วก็ แต้มห้านะครับ จะมาไม่มานะครับ หนึ่ง เมษายนหกแปด แต้มไหนจะมานะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ